ในยุคปัจจุบัน คุณมีความสามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากยิ่งกว่าที่คุณเคยจินตนาการเอาไว้ซะอีก คุณมีพรสวรรค์มากกว่าที่คุณจะใช้ได้หมดในร้อยชาติ ไม่เคยมีโอกาสและนวัตกรรมแปลกใหม่ ที่จะช่วยให้คุณมีสุขภาพ มีความสุข และมีฐานะที่ดีขึ้นได้มากเท่ากับที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ดังนั้นเพื่อดึงเอาศักยภาพอันไม่มีที่สิ้นสุดนี้ออกมาใช้ ความรับผิดชอบต่อตนเองประการแรกและประการสำคัญที่สุดก็คือการรู้อย่างแน่ชัดว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรกันแน่ เมื่อคุณรู้อย่างแน่ชัดแล้วว่าคุณคือใคร คุณต้องการอะไร และต้องการไปที่ไหน คุณก็จะประสบความสำเร็จมากกว่า และเร็วกว่าคนทั่วไปได้ถึง สิบ เท่า โดยทั่วไปแล้วเราทุกคนล้วนมีเป้าหมายหลักที่คล้ายกัน สี่ ด้าน ได้แก่ด้านแรกคือด้านของร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพที่ดีและมีชีวิตที่ยืนยาว ด้านที่สองก็คือการได้ทำงานที่รักและก็ได้รับค่าตอบแทนที่ดี ด้านที่สามมีความสัมพันธ์ที่เปี่ยมสุขกับคนที่เรารักและนับถือ ซึ่งเขาก็ต้องรักและนับถือเราด้วยเช่นกัน ด้านที่สี่ การมีอิสรภาพทางการเงินเพื่อไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกตลอดไปทั้งชีวิต ถ้าหากประเมินในแต่ละด้านด้วยการให้คะแนน หนึ่งถึงสิบ คุณจะพบว่าปัญหาความกังวลส่วนใหญ่ของคุณนั้นจะอยู่ในด้านที่ได้คะแนนต่ำสุด ดังนั้นการปรับปรุงชีวิตของคุณให้ดีขึ้นอย่างรวดเร็วที่สุดจะเกิดขึ้นได้เมื่อคุณเริ่มต้นปรับปรุงในด้านที่ได้คะแนนต่ำสุดเป็นอันดับแรก ในการที่จะบินไปสู่จุดหมายปลายทางใดๆก็ตามในสี่ด้านนี้ คุณอาจจะมีทัศนคติแบบอุดมสมบูรณ์หรือทัศนคติแบบขาดแคลนก็ได้ ถ้าหากคุณมีทัศนคติแบบอุดมสมบูรณ์ คุณก็จะมีความมั่นใจมองโลกในแง่ดี และก็ทุ่มเททำงานอย่างมั่นใจเพื่อมุ่งหน้าไปตามทิศทางความฝันของคุณ เมื่อคุณมีทัศนคติแบบอุดมสมบูรณ์ คุณก็มีแนวโน้มที่จะมองโลกด้วยความชื่นชมคุณจะเชื่อว่าโลกใบนี้คือสถานที่ที่แสนวิเศษ ซึ่งอัดแน่นไปด้วยผู้คนที่ดี คุณจะรู้สึกว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการมีชีวิตอยู่ นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ตระหนักถึงปัญหาและอุปสรรคต่างๆบนโลกนี้เลย แต่คุณยอมรับว่าปัญหาเหล่านี้มีอยู่จริง เมื่อคุณมีทัศนคติแบบอุดมสมบูรณ์ คุณก็จะมองโลกในแง่บวกและในทางที่สร้างสรรค์มากขึ้นและก็จะให้ความสำคัญกับทางออกมากกว่าปัญหา คุณจะให้ความใส่ใจกับสิ่งที่สามารถทำได้ เพื่อปรับปรุงสถานการณ์ให้ดีขึ้นมากกว่าที่หมกมุ่นอยู่กับการหาคนมารับผิดชอบต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ถ้าหากคุณมีทัศนคติแบบขาดแคลน คุณจะทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม คุณจะเชื่อว่าความสำเร็จเป็นเรื่องของโชค และคนที่ประสบความสำเร็จอาจจะได้เงินมาจากการโกงหรือว่าการหลอกลวงผู้อื่น คุณจะมองเห็นการกดขี่หรือความไม่ยุติธรรมในทุกหนทุกแห่งคุณจะยอมรับข้อแก้ตัวเดิมๆที่ว่าคนรวยก็รวยเอารวยเอา ส่วนคนจนก็มีแต่จนลงจนลง ไม่สำคัญว่าคุณมีความรู้มากแค่ไหน แต่สำคัญตรงที่คุณรู้จักใครมากกว่า หรือว่าคุณไม่อาจจะสู้กับระบบเจ้าขุนมูลนายได้ ไม่ว่าคุณจะมีทัศนคติแบบใดก็ตาม มันก็จะมีพลังในตัวเอง โลกภายนอกตัวของคุณ มันจะสอดคล้องกับโลกภายในใจของคุณ และเนื่องจากคุณกำลังฟังเรื่องนี้อยู่ จึงเห็นได้ชัดว่า คุณมองโลกไปในทางที่อุดมสมบูรณ์และชื่นชม คุณมีอำนาจที่จะควบคุมอย่างเต็มเปี่ยม และก็เชื่อว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณนั้น เป็นผลมาจากการกระทำของตัวคุณเอง ถ้าหากคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดี และคิดในทางที่สร้างสรรค์ คุณจะยืดอกรับผิดชอบต่อตัวเอง และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณอย่างเต็มที่ คุณจะไม่กล่าวโทษคนอื่นหรือมัวแต่แก้ตัว ถ้าหากคุณไม่ได้มีความสุขกับสถานการณ์ใดก็ตาม คุณก็จะคลุกอยู่กับมัน และพยายามหาทางเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้นให้ดีขึ้น และถ้าหากคุณไม่อาจเปลี่ยนแปลงมันได้ คุณก็จะยอมรับมัน แต่คุณจะไม่บ่น ยิ่งคุณใช้เวลาในการตัดสินใจเลือกจุดหมายปลายทางและเป้าหมายของคุณมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งบรรลุผลตามที่ปรารถนาง่ายและเร็วยิ่งขึ้นเท่านั้น เจตจำนงที่มีต่ออนาคตของคุณจะเป็นตัวกำหนดการกระทำในปัจจุบันของคุณทุกๆวัน เริ่มด้วยคำถามที่น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่สุดนั่นก็คือ จริงๆแล้วฉันต้องการทำอะไรกับชีวิตของฉัน เวลาที่คุณกำหนดเป้าหมายให้กับด้านใดของชีวิตก็ตาม จงแสดงความเห็นแก่ตัวออกมาอย่างเต็มที่ ทำให้มันสุดโต่งไปเลย จงกำหนดให้แน่ชัดว่าเงื่อนไขใดที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุด และมอบความพึงพอใจสูงสุดให้แก่คุณ ถ้าหากว่าคุณทำสำเร็จ ให้จินตนาการว่าคุณสามารถโบกคาถากายสิทธิ์เสกชีวิตของคุณให้สมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน แล้วชีวิตของคุณจะมีหน้าตาเป็นเช่นไร คุณกล้าที่จะฝันถึงสิ่งใด ถ้าหากคุณรู้ว่าความฝันของคุณจะกลายเป็นความจริง เมื่อคุณถามคำถามนี้ก็ให้จินตนาการว่าคุณไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น ให้จินตนาการว่าคุณมีเวลาและเงินทอง มีความรู้และทักษะ มีเพื่อนฝูงและคนที่รู้จัก มีการศึกษาและความสามารถทั้งหลายที่จำเป็นต่อการบรรลุเป้าหมายใดๆก็ตามที่คุณกำหนดไว้ให้กับตัวเอง ถ้าเปรียบเทียบให้มันเห็นภาพชัดก็คือให้จินตนาการว่าคุณมีบัตรเครดิตที่ไม่จำกัดวงเงิน และคุณสามารถขึ้นเครื่องบินไปยังจุดหมายปลายทางใดก็ได้บนโลกใบนี้ เริ่มต้นจากงานและอาชีพของคุณ ถ้าหากคุณมีรายได้ในฝัน รายได้นั้นคือเท่าไหร่ ถ้าหากคุณมีงานในฝัน คุณจะทำงานให้กับบริษัทหรือองค์กรประเภทใด คุณจะทำงานกับผู้คนแบบไหน ถ้าหากคุณสามารถออกแบบงานของตัวเองได้ คุณชอบที่ทำงานอย่างไร และวิธีไหนที่คุณจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ความสามารถและพรสวรรค์ใดที่คุณมีอยู่ ซึ่งคุณต้องการนำไปใช้อย่างเต็มที่ เนื่องจากคุณจะต้องทำงานไปเกือบตลอดทั้งชีวิตที่เหลืออยู่ หนึ่งในความรับผิดชอบหลักของคุณก็คือ การรู้ให้แน่ชัดว่า งานที่เหมาะสมกับคุณที่สุดคืออะไร ดังคำกล่าวของนโปเลียนฮิลที่บอกไว้ว่า กุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จก็คือ การระบุออกมาให้ได้ว่า คุณสนุกกับการทำสิ่งใดมากที่สุด แล้วพยายามสร้างรายได้ที่ดีจากการทำสิ่งนั้น ถ้าหากคุณสามารถทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เพียงแค่สิ่งเดียวตลอดทั้งวัน และก็ได้รับค่าตอบแทนที่ดีจากการทำสิ่งนั้น แล้วสิ่งนั้นน่าจะเป็นอะไร เวนไดเออร์กล่าวเอาไว้ว่า เด็กแต่ละคนเกิดมาบนโลกนี้ พร้อมกับคำสั่งลับ แล้วคำสั่งลับของคุณคืออะไร คุณเกิดมาเพื่อสิ่งใด อะไรคือพรสวรรค์ ความสามารถพิเศษ ความสนใจแรงปรารถนา และทักษะที่ทำให้คุณไม่เหมือนใคร เรียกได้ว่าต่างจากคนอื่นทั้งหมด คุณจะรู้ได้ยังไงว่าตอนไหนที่คุณกำลังทำสิ่งที่คุณถูกสวรรค์ลิขิตมาให้ทำ คุณจะบอกได้ยังไง ต่อไปนี้คือดัชนีชี้วัด สิบ ประการที่คุณสามารถใช้ตัดสินว่าคุณอยู่ในสาขาอาชีพที่เหมาะสม และกำลังทำสิ่งที่คุณถูกลิขิตมาให้ทำบนโลกใบนี้หรือไม่ ข้อที่หนึ่ง คุณรักงานของคุณ มันทำให้คุณสนใจ หลงไหล และดึงดูด ข้อที่สอง คุณต้องการเป็นเลิศในงานของคุณ ต้องการก้าวไปอยู่ในระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในสาขาอาชีพของคุณ ข้อที่สาม คุณชื่นชมคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในสาขาอาชีพของคุณ และต้องการเป็นเหมือนพวกเขา ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในระดับเดียวกับพวกเขาข้อที่สี่ คุณชอบที่เรียนรู้เกี่ยวกับสาขาอาชีพที่คุณเลือก คุณหาความรู้เพิ่มเติมจากการอ่าน สมัครเรียนในหลักสูตรต่างๆ เข้าฟังการบรรยาย และฟังซีดี หรือว่าดูดีวีดีให้ความรู้ คุณไม่เคยเหนื่อยกับการเรียนรู้ไปตลอดชีวิต ข้อที่ห้า งานที่เหมาะสมกับคุณก็คือ สิ่งที่ง่ายต่อการเรียนรู้และการลงมือทำ เวลาที่คุณทำงานนี้มันดูเหมือนว่าเป็นไปได้โดยธรรมชาติสำหรับคุณทั้งที่มันอาจจะดูยากสำหรับคนส่วนใหญ่ ข้อที่หก เวลาที่คุณจมจ่อมอยู่กับงาน เวลามันจะหยุดนิ่ง คุณมักจะลืมการกิน การดื่ม การหยุดพัก หรือว่าแม้แต่เวลาพักผ่อน ข้อที่เจ็ด ประสบการณ์ความสำเร็จในสาขาอาชีพนี้ทำให้คุณรู้สึกพอใจและก็ภูมิใจในตัวเองเป็นอย่างยิ่ง ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ซึ่งหาเปรียบไม่ได้ในชีวิตของคุณ คุณแทบรอไม่ไหวที่จะประสบความสำเร็จอีกครั้ง ข้อที่แปดคุณชอบนึกถึงงานของคุณ และพูดถึงมันเวลาที่คุณไม่ได้ทำมันอยู่ มันเชื่อมประสานเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิตของคุณ ข้อที่เก้า คุณชอบที่จะติดต่อสัมพันธ์กับคนอื่นๆในสาขาอาชีพของคุณ และก็พูดคุยเรื่องงานในทุกโอกาส ข้อที่สิบ คุณวางแผนที่จะทำงานนี้ไปตลอดชีวิตของคุณ และจะไม่ยอมเกษียณตัวเอง เพราะว่าคุณสนุกกับมันมาก เคยมีคำกล่าวเอาไว้ว่า จงทำในสิ่งที่คุณรัก แล้วเงินจะตามมา ความสำเร็จที่แท้จริงมาจากการค้นพบสิ่งที่คุณรักที่จะทำและทุ่มเทใจทั้งหมดเพื่อทำมันให้ดีขึ้นเรื่อยๆ การระบุงานหรือว่าอาชีพในฝันของคุณนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเลือกจุดหมายปลายทางที่แท้จริงของคุณ รวมไปถึงการดึงเอาศักยภาพที่แท้จริงของตัวคุณออกมาใช้อย่างเต็มที่อีกด้วย ถ้าหากวันนี้คุณยังไม่ได้แต่งงาน ก็ให้บรรยายลักษณะความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ ให้จินตนาการถึงคู่ครองในฝันของคุณ ให้เขียนคุณสมบัติและลักษณะนิสัยทุกอย่างของเขาหรือเธอคนนั้นออกมา แล้วคุณจะต้องทึ่งที่ได้พบว่า คุณได้พบกับคนที่เหมาะสมกับคุณรวดเร็วเพียงใด หลังจากที่คุณมีความชัดเจนแล้วว่า เขาคนนั้นมีลักษณะอย่างไร หากชีวิตส่วนตัวของคุณสมบูรณ์แบบในทุกด้าน คุณจะใช้เวลาและชีวิตของคุณยังไง คุณจะขับรถรุ่นไหน คุณจะไปเที่ยวพักผ่อนในรูปแบบไหน คุณอยากเดินทางไปที่ใด จงทำปฏิทินในฝันของคุณขึ้นมา โดยระบุรายละเอียดลงไปเป็นรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน และรายปี การได้รู้ว่าตัวเองต้องการสิ่งใดคือก้าวแรกที่จะช่วยให้คุณไปถึงจุดหมายปลายทางได้ ถ้าหากว่าคุณมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง มันจะแตกต่างจากสุขภาพในปัจจุบันของคุณอย่างไร คุณจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ คุณจะแข็งแรงแค่ไหน คุณจะกินอาหารประเภทไหน คุณจะออกกำลังกายแบบใดในแต่ละวันหรือว่าในแต่ละสัปดาห์ จงจินตนาการว่าคุณสามารถปั้นและกำหนดรูปร่างของคุณได้ แล้วคุณจะดูเป็นเช่นไร สุดท้ายแล้ว ถ้าคุณมีชีวิตทางด้านการเงินที่สมบูรณ์แบบ ตัวคุณจะมีมูลค่ามากเพียงใด คุณจะมีเงินในธนาคารเท่าไหร่ คุณจะนำเงินไปลงทุนให้เงินทำงานแทนคุณมากแค่ไหน มูลค่าทรัพย์สินสุทธิของคุณจะเป็นเท่าไหร่ คุณจะมีรายได้ที่เกิดจากทรัพย์สินของตัวคุณเท่าไหร่ในแต่ละเดือน และในแต่ละปี ยิ่งคุณตอบต่อคำถามเหล่านี้ได้ชัดเจนมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งวางแผนสำหรับการเดินทางไปสู่เป้าหมายปลายทางของคุณได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ต่อไปนี้คือแบบฝึกหัดง่ายๆ ให้ระบุว่า คุณต้องใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ คุณจะต้องใช้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่ เพื่อที่จะให้มีชีวิตที่สุขสบาย ถึงแม้คุณจะไม่มีรายได้เข้ามาเลยก็ตาม ให้รวมรายจ่ายทั้งหมดของคุณ ตั้งแต่ค่าบ้าน ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่ารักษาพยาบาล ค่าไปเที่ยวพักผ่อน ค่าสันทนาการต่างๆ และก็คูณเงินจำนวนนั้นด้วย สิบสอง แล้วคูณผลลัพธ์ที่ได้ด้วย ยี่สิบ ซึ่งจำนวนปีที่คุณอาจจะมีชีวิตอยู่หลังจากเกษียณแล้วนั่นเอง จำนวนเงินทั้งหมดก็คือเป้าหมายสำหรับการเกษียณตัวเองของคุณ มันเป็นจำนวนเงินที่คุณจะเก็บหอมรอมริบเอาไว้เพื่อมอบอิสรภาพทางการเงินให้แก่ชีวิต จากนั้นให้ระบุมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของคุณ คำนวณลงบนกระดาษว่า คุณมีทรัพย์สินมูลค่าเท่าไหร่ในวันนี้ จินตนาการว่าคุณกำลังจะขายทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมี และก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ จงซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณจะมีเงินทั้งหมดเท่าไหร่ ถ้าหากคุณเปลี่ยนทรัพย์สินทั้งหมดที่มีให้เป็นเงิน นี่เป็นการวิเคราะห์แบบเดียวกับที่ธนาคารใช้เวลาพิจารณาอนุมัติสินเชื่อให้กับคุณ ผู้ให้กู้ยืมต้องการทราบว่าคุณมีเงินเท่าไหร่ เป็นหนี้เท่าไหร่ และมีสภาพคล่องทางการเงินเป็นอย่างไร ตอนนี้คุณควรมีจุดเริ่มต้นทางการเงิน มูลค่าทรัพย์สินสุทธิในปัจจุบัน รวมถึงเป้าหมายทางการเงิน หรือว่าจำนวนเงินที่คุณต้องการจะมีในอนาคต คุณพร้อมที่จะลงมือปฏิบัติแล้ว ต่อมาก็คือการคิดแบบย้อนกลับจากอนาคต เพื่อจะระบุจุดหมายปลายทางของคุณในด้านใดๆก็ตามของชีวิต ให้คุณฝึกฝนเทคนิคมองในระยะยาว ซึ่งบรรดาผู้ที่ประสบความสำเร็จในทุกสาขาอาชีพ เขานำไปใช้กันอย่างแพร่หลายมาก โดยคุณจะต้องมองไปข้างหน้าหลายๆปี และกำหนดว่าคุณต้องการยืนอยู่ตรงจุดไหนเมื่อเวลานั้นมาถึง ต่อจากนั้นให้คุณฝึกคิดแบบย้อนกลับจากอนาคต จากอนาคตในจินตนาการของคุณ ซึ่งเป็นจุดที่คุณมองเห็นได้กว้างไกลกว่า ให้มองกลับมายังจุดที่คุณอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็นึกถึงขั้นตอนที่คุณสามารถดำเนินการตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้ไปถึงจุดหมายปลายทางที่คุณปรารถนาในอนาคตได้ มุมมองระยะยาวนี้ช่วยให้คุณสามารถมองเห็นตัวเองและชีวิตของคุณได้อย่างแจ่มชัดมากยิ่งขึ้น มันเปิดเผยให้เห็นถึงสิ่งที่คุณต้องทำและสิ่งที่คุณต้องเลิกทำ หากคุณต้องการไปให้ถึงจุดหมายปลายทางที่ปรารถนาอย่างแท้จริง เมื่อคุณรู้แน่ชัดแล้วว่าจุดหมายปลายทางของคุณอยู่ที่ไหน คุณก็จะพบว่าคุณสามารถตัดสินใจเกี่ยวกับการกระทำในแต่ละวัน และในแต่ละชั่วโมงได้ง่ายขึ้น ความลับก็คือว่าคุณต้องแน่ใจว่าทุกสิ่งที่คุณทำและทุกการตัดสินใจของคุณในวันนี้ มันจะนำพาคุณไปสู่จุดหมายปลายทางที่คุณได้เลือกไว้ ในการกำหนดจุดหมายปลายทางของคุณนั้น คุณสามารถใช้เทคนิคพิเศษ สี่ ประการนี้เพื่อเร่งความก้าวหน้า และเพิ่มโอกาสที่คุณจะบรรลุเป้าหมายตรงตามเวลาที่กำหนดไว้ เทคนิคเหล่านี้ได้แก่ การถ่ายทอดเป็นถ้อยคำ การนึกภาพ การจินตนาการถึงอารมณ์ความรู้สึก และการให้เหตุผล ข้อที่หนึ่งก็คือ การถ่ายทอดเป็นถ้อยคำ ให้คุณเขียนเป้าหมายที่ชัดเจน เฉพาะเจาะจง และก็สามารถวัดผลได้ คุณไม่สามารถหวดลูกเบสบอลถูกได้ ถ้าคุณมองไม่เห็นลูก คุณไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่คุณไม่สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดที่ชัดเจนได้ ยิ่งคุณใช้เวลาเพื่อบรรยายเป้าหมายที่คุณปรารถนาให้มันถูกต้อง และก็ชัดเจนมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งแน่ใจได้ง่ายขึ้นว่าทุกก้าวของคุณมุ่งตรงไปสู่จุดหมายปลายทางที่ถูกต้องจริงๆ ข้อที่สองก็คือการนึกภาพ นึกถึงความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตภายนอกของคุณได้ ด้วยการปรับปรุงภาพในหัวของคุณ เกี่ยวกับตัวคุณเอง และอนาคตที่คุณปรารถนา คุณจะต้องสร้างภาพที่ละเอียดชัดเจนเกี่ยวกับเป้าหมายหรือว่าจุดหมายปลายทางอันสมบูรณ์แบบขึ้นมาในหัวของคุณ ความสามารถในการนึกภาพของคุณคือหนึ่งในพลังอันน่าทึ่งที่สุดที่คุณควรมีไว้ในครอบครอง ทุกครั้งที่คุณนึกถึงภาพเป้าหมายอันสมบูรณ์แบบของคุณซ้ำอีกครั้ง ราวกับว่ามันได้เกิดขึ้นจริงๆแล้ว นั่นก็เท่ากับว่าคุณได้ฝังภาพดังกล่าวให้ลึกลงไปเรื่อยๆในจิตใต้สำนึกของคุณ ยิ่งคุณมองเห็นเป้าหมายในหัวของคุณชัดเจนเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งกลายเป็นความจริงเร็วขึ้นเท่านั้น ข้อที่สาม การจินตนาการถึงอารมณ์ความรู้สึก เมื่อคุณนำอารมณ์ความรู้สึกมาเชื่อมโยงกับเป้าหมายที่คุณได้ถ่ายทอดออกมาเป็นถ้อยคำและเป็นภาพ นั่นหมายความว่าคุณได้สร้างอารมณ์ความรู้สึกที่คุณจะได้สัมผัสจริงๆ ถ้าคุณบรรลุเป้าหมายแล้ว ยิ่งอารมณ์ความรู้สึกที่ผูกติดกับเป้าหมายนั้นมีพลังรุนแรงมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งทุ่มเทพลังกายและพลังใจให้กับการบรรลุเป้าหมายดังกล่าวมากขึ้นเท่านั้น และคุณก็จะยิ่งบรรลุเป้าหมายนั้นได้เร็วขึ้นด้วย เมื่อคุณจินตนาการถึงความรู้สึกสนุกสนาน สุขใจ ภูมิใจ และพึงพอใจ ซึ่งจะเกิดขึ้นตามมาเมื่อคุณบรรลุเป้าหมายนั้น เท่ากับว่าคุณเพิ่มพลังทางความคิดสำหรับการบรรลุเป้าหมายได้เป็นเท่าตัวเลยทีเดียว ข้อที่สี่ การให้เหตุผล คุณหาเหตุผลให้กับเป้าหมายของคุณด้วยการเขียนถึงเหตุผลทั้งหมดว่า ทำไมคุณต้องการบรรลุเป้าหมายดังกล่าว และผลประโยชน์ทั้งหมดที่คุณจะได้รับจากการบรรลุเป้าหมายนั้น ให้ระบุออกมาให้หมดว่าการบรรลุเป้าหมายดังกล่าว จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้นยังไง เหตุผลมันคือเชื้อเพลิงสำหรับเตาหลอมแห่งความสำเร็จ ยิ่งคุณมีเหตุผลสำหรับการบรรลุเป้าหมายของคุณมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีแรงจูงใจและความมุ่งมั่นมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งคุณมีเหตุผลมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งยืนหยัดต่อสู้ ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับอุปสรรคใดๆก็ตามมากขึ้น ยิ่งคุณมีเหตุผลมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีความคิดสร้างสรรค์ในการเอาชนะความยุ่งยากและอุปสรรคต่างๆมากขึ้นเท่านั้น และยิ่งคุณมีเหตุผลมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะไม่มีอะไรมาหยุดยั้งคุณให้ก้าวไปถึงจุดหมายปลายทางได้มากขึ้นเท่านั้น ต่อมาก็คือการทำให้น่าเชื่อถือ หนึ่งในประเด็นสำคัญก็คือจงแน่ใจว่าเป้าหมายของคุณนั้นน่าเชื่อถือและก็เป็นไปได้จริง ดังคำกล่าวของนโปเลียนที่บอกว่า สิ่งใดก็ตามที่สมองของมนุษย์เราสามารถทำความเข้าใจและเชื่อได้ มันก็สามารถกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ สิ่งใดก็ตามที่สมองของเราสามารถทำความเข้าใจและเชื่อได้ มันก็สามารถกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ เมื่อคุณตัดสินใจเลือกจุดหมายปลายทางที่น่าตื่นเต้น เป้าหมายของคุณต้องเป็นไปได้จริง มันต้องเป็นสิ่งที่คุณคิดถึงมันได้ตลอด มันต้องเป็นสิ่งที่ทำให้คุณก้าวเท้าออกไป และต้องทำให้คุณมั่นใจว่าคุณจะไปถึงได้ เหตุผลของการทำให้เป้าหมายของคุณน่าเชื่อถือก็คือ ถ้าหากคุณกำหนดเป้าหมายสูงกว่าที่คุณเคยทำสำเร็จมากเกินไป มันก็จะทำให้คุณท้อมากกว่าที่จะเป็นแรงจูงใจให้คุณ เมื่อคุณกำหนดเป้าหมายเอาไว้สูงเกินไป แผงตัดวงจรอัตโนมัติในจิตใต้สำนึกของคุณ ก็จะตัดการทำงานของแรงจูงใจในตัวคุณ ถ้าหากคุณไม่เชื่อว่าตัวเองจะสามารถบรรลุเป้าหมายได้ ก็จะไม่มีพลังความคิดใดๆที่เริ่มต้นทำงานเพื่อช่วยเหลือคุณให้บรรลุเป้าหมาย แต่ตรงกันข้าม คุณอาจจะมีแรงจูงใจและรู้สึกตื่นเต้นอยู่สักพัก แต่ทันทีที่คุณเผชิญหน้ากับอุปสรรคและความผิดหวังในระหว่างการเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทาง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ คุณก็จะสูญเสียกำลังใจ และก็ล้มเลิกความตั้งใจได้ในที่สุด ทุกวันนี้การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่นอกโลกอีกต่อไป แต่มันอยู่ที่ภายในตัวเราต่างหาก นั่นก็คือการมองเห็นและปลดปล่อยพลังความคิดอันน่าทึ่งของตัวเราออกมา เนื่องด้วยประสบการณ์ในวัยเด็กและปัจจัยอื่นๆ คุณจึงมีสิ่งกีดขวางทางใจจำนวนหนึ่งซ่อนอยู่ลึกๆภายในใจ มันคอยปิดกั้นศักยภาพของตัวคุณเองเอาไว้ ดังนั้น หนึ่งในขั้นตอนแรกของการบรรลุความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ก็คือ การระบุว่าสิ่งกีดขวางทางใจเหล่านี้มีอะไรบ้าง และกำจัดพวกมันทิ้งไป เพื่อให้คุณสามารถก้าวหน้าในชีวิตได้อย่างรวดเร็วยิ่งกว่าที่เคย หนึ่งในอุปสรรคในระดับจิตใต้สำนึกที่เป็นอันตรายมากที่สุดก็คือ ความรู้สึกว่าตนเองไม่คู่ควร ความรู้สึกเช่นนี้เกิดขึ้นเมื่อคุณรู้สึกลึกๆในใจว่า คุณไม่คู่ควรที่จะมีความสุข การมีสุขภาพที่แข็งแรง และก็มีฐานะที่ร่ำรวย คนส่วนใหญ่มีความรู้สึกเช่นนี้อย่างน้อยก็ในระดับหนึ่ง และสำหรับคนจำนวนไม่น้อย มันก็ได้กลายเป็นอุปสรรคสำคัญต่อความสำเร็จของพวกเขา สิ่งกีดขวางเหล่านี้ปรากฏให้เห็นในรูปของความรู้สึกที่ว่า ฉันไม่ดีพอ ความจริงอีกประการหนึ่งก็คือว่า คุณคู่ควรกับสิ่งดีๆทั้งหมดในชีวิต เท่าที่คุณจะสามารถจินตนาการได้ ตราบเท่าที่คุณได้สิ่งเหล่านั้นมาด้วยการลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อมอบคุณค่าให้กับผู้อื่น เมื่อคุณพัฒนาความสามารถและทักษะ ทุ่มเททำงานหนักและทำสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น คุณก็คู่ควรที่ได้รับการยอมรับและได้รางวัลตอบแทน คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร เมื่อคุณสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคนอื่น คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเก็บคุณค่าบางส่วนนั้นไว้กับตัวเองเช่นกัน แนวคิดง่ายๆนี้คือ รากฐานของตลาดเสรีและสังคมเสรี เมื่อคุณประสบความสำเร็จทางการเงินอย่างยิ่งใหญ่ ก็อาจจะมีคนถามคุณว่า คุณไม่รู้สึกผิดเลยหรือที่ได้เงินทั้งหมดนั้นมา คุณสามารถตอบกลับไปด้วยความมั่นใจและก็ความภูมิใจได้เลยว่า ไม่เลย ฉันตัดสินใจแล้วว่า วิธีที่ดีที่สุดในการช่วยเหลือคนยากจนก็คือ การไม่เป็นหนึ่งในพวกเขา ปีเตอร์ ดรักเกอร์กล่าวเอาไว้ว่า เราสามารถกำจัดความเข้าใจผิดทางด้านธุรกิจ และการเงินส่วนใหญ่ทิ้งไปได้ ถ้าหากเราแทนที่คำว่าความสำเร็จด้วยคำว่าความช่วยเหลือ เมื่อคุณมองดูรอบๆ คุณจะพบว่า คนที่มีฐานะมั่งคั่งที่สุด คือคนที่กำลังมอบความช่วยเหลือที่สำคัญที่สุด แก่ผู้คนจำนวนมากที่สุด พวกเขากำลังผลิตสินค้า และมอบบริการ ซึ่งผู้คนจำนวนมากเต็มใจและกระหายที่จะจับจ่ายมาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเอง คำถามที่คุณต้องถามและตอบก็คือ ฉันจะช่วยเหลือผู้อื่นอย่างไร เพื่อทำให้พวกเขาอยากให้เงินในจำนวนที่ฉันต้องการ บางทีเนี่ยจะเป็นคำถามสำคัญที่สุดในชีวิตทางการเงินของคุณก็ได้ คุณกำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน คุณสามารถทำอะไรได้ในอนาคต ทำไมคุณจึงสมควรได้รับเงินก้อนนั้น คุณเตรียมพร้อมจะมอบคุณค่าใดแก่ผู้อื่น เพื่อให้พวกเขามอบเงินที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของพวกเขาแก่คุณด้วยความสมัครใจ เหนือสิ่งอื่นใดคุณก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองจากภายในให้กลายเป็นคนแบบไหน ทั้งในแง่ของความรู้ ทักษะ และลักษณะนิสัย เพื่อให้คุณคู่ควรกับรูปแบบชีวิตภายนอกที่คุณต้องการ เมื่อคุณหยุดคิดถึงตัวคุณเอง และสิ่งที่คุณจะได้รับ แล้วเริ่มต้นมองเข้าไปในความคิดและจิตใจของคนที่คุณต้องการมอบบริการให้ คุณจะมองเห็นความเป็นไปได้ และโอกาสสารพัดรูปแบบในการช่วยเหลือคนเหล่านั้น เมื่อคุณเริ่มเพ่งสมาธิไปที่การให้ คุณก็จะเริ่มก้าวไปบนถนนแห่งความร่ำรวยอย่างแท้จริง